สวัสดีครับ ผมการนะครับ วันนี้เราจะมาพบกับเรื่องสามเหลี่ยมการเงินกันครับ สมัยก่อนทุกท่านจะทราบว่าการออมเงินก็คือการนำเงินไปฝากธนาคาร หลังจากนั้นเราก็จะรอผลตอบแทนที่เป็นดอกเบี้ยจากธนาคาร return กลับมาให้เรา พอเราเริ่มโตขึ้นเรื่อยๆ เราเริ่มมีทำงานมีรายได้ที่ต้องเสียภาษี เราก็เริ่มนำเงินนี้ไปซื้อในกองทุนรวม เพื่อลดหย่อนภาษี หรือซื้อประกันเพื่อลดหย่อนภาษีนะครับ แต่ทุกท่านรู้ไหมครับว่าการจัดการกับเงินที่เหลืออยู่ จริงๆแล้วเนี่ยควรทำอะไรก่อนหลัง ถ้าไม่รู้เราไปดูกันครับ ตามหลักสากลทั่วโลกที่ใช้กันมานานนะครับ เราจะใช้สามเหลี่ยมการเงินหรือพีระมิดทางการเงิน ในการที่จะเป็นไกด์ให้เราวางแผนการเงินเบื้องต้นคร่าวๆนะครับ ซึ่งมันเข้าใจง่ายมาก โดยสามเหลี่ยมการเงินเนี่ยมันก็จะแบ่งออกมาเป็น3ชั้นหลักๆ โดยที่ชั้นแรกเนี่ยจะเป็นเรื่องพื้นฐานที่ทุกคนต้องทำหรือต้องมีเป็นอันดับแรกเลย 1. เงินสำรองฉุกเฉิน 2. การปลดหนี้สิน 3. การบริหารความเสี่ยงเพื่อโอนย้ายความเสี่ยงหรือค่าใช้จ่ายที่เราควบคุมได้ยากไปให้บริษัทประกันดูแล เช่น ไฟไหม้บ้าน รถชน หรือเจ็บป่วยต้องผ่าตัดใหญ่ต้องนอนโรงพยาบาล เป็นต้น หลังจากเตรียมขั้นแรกของสามเหลี่ยมการเงินเรียบร้อยแล้ว เราจะเริ่มไปสู่ชั้นที่2และชั้นที่2เนี่ยก็จะเป็นเกี่ยวกับการลงทุน กองทุนค่าเล่าเรียนลูก หรือกองทุนค่าเล่าเรียนต่างๆ การวางแผนเกษียณนะครับ ซึ่งสิ่งสำคัญเนี่ยก็คือเรื่องเงินเฟ้อนั่นเอง เงินเฟ้อเนี่ยเป็นปัจจัยภายนอกที่ทำให้มูลค่าเงินของเราเนี่ยลดลง มันจึงเป็นสาเหตุที่ทำไมเราต้องมีการวางแผนในการลงทุน เพราะลำพังเงินฝากธนาคารเนี่ยมันไม่สามารถจะเอาชนะเงินเฟ้อได้แล้วนะครับในสมัยนี้ เราจึงต้องมีการเรียนรู้เรื่องการลงทุนต่างๆ เพื่อทำให้ผลตอบแทนชนะเงินเฟ้อและไปถึงเป้าหมายทางการเงินของท่านได้สำเร็จนั่นเองครับ มาถึงชั้นสุดท้ายแล้วครับ ชั้นที่3คือเรื่องการส่งต่อความมั่งคั่ง การจัดการมรดกต่างๆนะครับ หลังจากที่เรามีสินทรัพย์พอสมควรเนี่ย เราก็เริ่มอยากจะแบ่งสินทรัพย์ หรือส่งมอบสินทรัพย์ให้คนในครอบครัว ให้รุ่นต่อๆไป ซึ่งมันก็จะต้องมีการจัดการมรดก การจัดการเกี่ยวกับพินัยกรรมต่างๆ เข้ามาเกี่ยวข้อง และรวมถึงภาษีมรดกด้วยนะครับ ทุกท่านจะเห็นว่าในขั้นตอนการวางแผนการเงิน หรือสามเหลี่ยมการเงินเนี่ย ใน3ชั้นนี้มันจะมีเรื่องภาษีเข้ามาเกี่ยวข้องเสมอ ดังนั้นการวางแผนบริหารภาษีเนี่ยก็เป็นเรื่องสำคัญไม่แพ้กันครับ เพื่อทำให้เราเสียภาษีน้อยที่สุด และถูกกฎหมายด้วยนะครับ มีอะไรบ้าง เช่น การลงทุนในกองทุนรวม RMF นะครับ Retirement Mutual Fund หรือ SSF นะครับ Super Saving Fund นะครับ ซึ่งพวกนี้รัฐบาลสนับสนุนให้ลดหย่อนภาษีได้ หรือประกันชีวิตต่างๆ ประกันบำนาญ สิ่งเหล่านี้ก็สามารถลดหย่อนภาษีได้เช่นกัน มันเลยเหมือนได้ผลตอบแทน2เด้งเลยนะ 1 คือเราลงทุนในกองทุนรวม และ 2 เราได้ภาษีคืน ประสบการณ์ที่ผมพบมาคือคนส่วนใหญ่มักจะให้ความสำคัญเกี่ยวกับเรื่องลงทุน เรื่องการลงทุน การทำให้ได้ผลตอบแทนให้ได้กำไรมากๆในช่วงแรก โดยมีการแบบไม่ได้วางแผนในชั้นแรกให้ครบก่อน แต่กระโดดไปชั้นที่2เลยนะครับ ถามว่าผิดไหมก็ไม่ผิดหรอก แต่พอมันเกิดเหตุไม่คาดฝันขึ้นมาเนี่ย ใครจะรู้ว่ามันจะเกิดเมื่อไหร่ ยกตัวอย่างง่ายๆเลย สถานการณ์โควิดตอนนี้นะครับ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือเงินสำรองฉุกเฉิน โดยเฉพาะพวกอาชีพฟรีแลนซ์ พวกธุรกิจกลางคืน ซึ่งผมเองเนี่ยก็เป็นส่วนหนึ่งที่ได้รับผลกระทบนะครับ ก็ถ้าเรามีเงินฉุกเฉินเนี่ย มันก็ยังสามารถดำเนินชีวิตอยู่ได้นะครับ ก็ใช้จ่ายให้น้อยลง อย่างตอนเนี้ยปกติเงินสำรองฉุกเฉินเนี่ยจะขั้นต่ำ6เดือนถึง1ปี แต่พอเกิดโควิดปุ๊บเนี่ยผมว่าขั้นต่ำต้อง1ปีแน่ๆนอนแล้ว หลังจากเปิดมาก็ไม่แน่ใจอีกว่าคนเหล่านี้จะมีงานทำหรือเปล่านะครับ เพราะว่ามันได้เปลี่ยนโฉมของการใช้ชีวิตไปหมดเลยนะครับ การเกิดอุบัติเหตุ เรื่องด่วนฉุกเฉิน การติดเชื้อโควิดต้องเข้าโรงพยาบาล เนี่ย อันนี้พวกนี้มันก็เป็นเรื่องเกี่ยวกับประกันสุขภาพแล้ว แล้วถ้าเกิดท่านไม่มี มันจะเกิดอะไรขึ้น ค่าใช้จ่ายจะต้องสูงขนาดไหนในการรักษาโควิด อย่าลืมนะครับ รักษาโควิดเนี่ยต้องนอนอย่างต่ำ14 วัน ใช่ไหมครับ ลองคิดแค่ค่าห้องอย่างเดียว เอา 5,000 คูณ 14 ก็ประมาณ 70,000 บาทแล้วนะครับ บางโรงพยาบาล เอกชนราคาสูงๆก็เป็นหลักแสนเกือบล้านก็มีนะครับ ดังนั้นเนี่ย การมีประกันสุขภาพก็สำคัญนะครับ เพื่อควบคุมค่าใช้จ่ายไม่ให้มากเกินไป นี่เป็นตัวอย่างคร่าวๆนะครับ ยังมีอีกเยอะมากมายนะครับ ยังไงเดี๋ยวเราก็จะพูดถึงคลิปถัดไป เราจะยกตัวอย่างมาให้ดูเรื่อยๆนะครับ มาถึงช่วงสุดท้ายแล้วครับ ผมก็จะขอสรุปว่า การวางแผนการเงินไม่ใช่เรื่องยาก เราจะใช้หลักของสามเหลี่ยมการเงิน ในการที่จะช่วยให้เราวางแผนได้ง่ายขึ้น โดยเรียงลำดับเป็นชั้นๆจากฐานสามเหลี่ยมชั้นที่ 1 ไปชั้นที่ 2 แล้วก็ไปชั้นที่ 3 นะครับ เพื่อให้การเงินของเรามั่นคงและยั่งยืน แต่จริงๆแล้วก็เข้าใจว่าคนส่วนใหญ่ชอบการลงทุน ก็อย่าลืมปกป้องตัวเองนะครับ ปกป้องตัวเอง ปกป้องทรัพย์สิน เป็นเรื่องใกล้ตัวและเราไม่รู้ว่ามันจะเกิดขึ้นเมื่อไหร่ครับ แล้วเจอกันใหม่ครับ สวัสดีครับ อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ด้วยนะครับ ขอบคุณมากครับ แล้วเจอกันครับ